แนวข้อสอบวิชาการศึกษาชุดที่ 12 แบบเน้นๆนะครับ ข้อ 221 เป็นขั้นที่ความสุขของมนุษย์อยู่ที่การใช้ปาก การแสดงความสุขและความพอใจของมนุษย์ ระยะนี้อยู่ที่การได้รับการตอบสนองจากการใช้ปาก เช่น การดูดนม การดูดนิ้วมือ นิ้วเท้า รวมทั้งการสัมผัสสิ่งต่างๆ ด้วยปาก ตรงกับข้อใด คำตอบคืออยู่ในขั้นของ oral stage นะครับ 0 ถึง 2 ปีนะฮะ ข้อ 222 เป็นขั้นที่มีความสุขของมนุษย์อยู่ที่ทวารหนัก เด็กจะมีความสุข มีความพอใจในการขับถ่าย จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการฝึกเด็กขับถ่ายให้ตรงเวลาด้วยวิธีการผ่อนปรนและประนีประนอม ซึ่งจะทำให้เด็กไม่เครียด และเติบโตขึ้นอย่างบุคคลที่มีบุคลิกภาพที่เหมาะสมตรงกับข้อใด คำตอบคือขั้น anal stage 2-3 ปีนะครับ ข้อ 223 เป็นขั้นที่มีความสุขของมนุษย์ที่เด็กจะเริ่มสนใจอวัยวะเพศ และเริ่มเรียนรู้การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง และจะเริ่มรักพ่อแม่เป็นเพศตรงข้ามกับตนเอง ตรงกับข้อใด คำตอบคือขั้น Phallic Stage 3-6 ปีนะครับ ข้อ 224 เรียกว่าเป็นระยะสงบเงียบที่เด็กจะต้องเปลี่ยนแปลงเข้าสู่วัยรุ่น และเด็กจะมีพัฒนาการด้านสังคม และสติปัญญาเต็มที่ และไม่มีปัญหาในเรื่องของเพศตรงข้าม ตรงกับข้อใด คำตอบคือขั้น Latency Stage 6-12 ปีนะครับ ข้อ 225 แรงผลักดันที่เกิดจากความต้องการมากระทบให้บุคคลแสดงพฤติกรรมเพื่อให้ไปถึงจุดหมายปลายทางหรือเป้าหมายตรงกับข้อใด คำตอบคือแรงจูงใจนะครับ ข้อ 226 ความหิว ความอยากรู้ อยากเห็น ความรัก ความสนใจ ความเห็นอกเห็นใจ ความสงสาร ความพอใจ ความศรัทธา ความต้องการ สอดคล้องกับข้อใด คำตอบคือแรงจูงใจภายในนะครับ ข้อ 227 การแข่งขัน การร่วมมือ การให้รางวัล การลงโทษ สอดคล้องกับข้อใด คำตอบคือแรงจูงใจภายนอกนะครับ ข้อ 228 มาสโลว์แบ่งความต้องการพื้นฐานของมนุษย์เป็นกี่ระดับ คำตอบคือแบ่งออกเป็น 5 ระดับนะครับ ข้อ 229 ความต้องการขั้นที่ 1 ของมาสโลว์คือ คำตอบคือความต้องการทางสรีระนะครับ ข้อ 230 ความต้องการขั้นสุดท้ายของมาสโลว์คือ คำตอบคือ ความต้องการที่จะรู้จักตนเองตามสภาพที่แท้จริง และพัฒนาศักยภาพของตนนะครับ ข้อ 231 กระบวนการที่ช่วยให้บุคคลรู้จักตนเอง เข้าใจตนเองและสิ่งแวดล้อม สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง และรู้ถึงแนวทางที่จะใช้ความสามารถ ความสนใจ และความถนัดของตน ให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและสังคม สอดคล้องกับข้อใด คำตอบคือการแนะแนวนะครับ ข้อ 232 เป็นบริการนำเสนอข้อมูลต่างๆ ให้นักเรียนและประชาชนทั่วไปทราบ เพื่อที่จะได้นำข้อมูลไปใช้ประกอบการตัดสินใจในด้านต่างๆ เช่น หนังสือ เอกสารข้อมูล แผ่นพับ จัดป้ายนิเทศ ตรงกับขอบข่ายแนะแนวในข้อใด คำตอบคือ บริการข้อมูลข่าวสารนะฮะ ข้อ 233 กระบวนการต่างๆ ที่จะช่วยให้เด็กมีพัฒนาการทางด้านสติปัญญา มีความเฉลียวฉลาด เช่น วิธีศึกษาค้นคว้าวิชาต่างๆ วิธีใช้อุปกรณ์ในการเรียน วิธีปรับตัวภายในโรงเรียน วิธีเลือกวิชาเรียน การศึกษาต่อ การใช้ห้องสมุด การแก้ปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับการเรียน ตรงกับการแนะแนวในด้านใด คำตอบคือ แนะแนวด้านการศึกษานะครับ ข้อ 234 การให้ความช่วยเหลือ ความใกล้ชิด ความอบอุ่น ความมั่นใจ สติปัญญา ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนสามารถตัดสินใจ และเลือกได้อย่างฉลาด ถูกต้องเหมาะสมกับสภาพปัญหา ความต้องการความจำเป็น ซึ่งการให้คำปรึกษาที่มีประสิทธิภาพจำเป็นต้องมีข้อมูลที่ถูกต้อง ลึกซึ้งอย่างเพียงพอ ตรงกับขอบข่ายงานแนะแนวข้อใด คำตอบคือ บริการให้คำปรึกษานะครับ ข้อ 235 บริการที่จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถดำเนินการตามที่ตัดสินใจเลือกไว้ เช่น ได้เรียนในวิชาหรือประกอบอาชีพที่เลือกไว้ ตรงกับขอบข่ายงานแนะแนวข้อใด คำตอบคือ บริการค้นหาตนเองนะฮะ ข้อ 236 ในกรวยแห่งประสบการณ์ของเอ็กกาเดล ประสบการณ์ขั้นที่อยู่ระหว่างฐานกรวยและยอดกรวยคือ คำตอบคือ ประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นตามวจนะสัญลักษณ์นะฮะ ข้อ 237 การกำหนดหน่วยและหัวเรื่องอยู่ในขั้นตอนใดของการพัฒนาหลักสูตร คำตอบคือ ขั้นยกร่างเนื้อหาและประสบการณ์นะฮะ ข้อ 238 ต้องยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ สอดคล้องกับข้อใดตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ คำตอบคือ หลักการจัดการศึกษานะครับ ข้อ 239 เน้นความสำคัญทั้งความรู้ คุณธรรม กระบวนการเรียนรู้ และบูรณาการตามความเหมาะสม สอดคล้องกับข้อใดตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ คำตอบคือ หลักการจัดการศึกษานะฮะ ข้อ 240 ต้องจัดเนื้อหาสาระและกิจกรรมให้สอดคล้องกับความสนใจความถนัดและความแตกต่างของผู้เรียน สอดคล้องกับข้อใดตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ คำตอบคือ กระบวนการเรียนรู้นะครับ และพบกับแนวข้อสอบวิชาการศึกษาในชุดที่ 13 แบบเน้นๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ